สวัสดีค่ะทุกคน ในวิดีโอนี้ทรายจะมาบอกวิธีการทำ quest เพื่อรับสกิน Ruby Shadow แบบฟรีๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ไปที่ Item Shop จากนั้นนะคะ พอมาถึง Item Shop แล้วเนี่ย ก็เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะคะ จนถึงโซนที่มันเขียนว่า Limited Time นะคะ ก็คือพวกของที่มันมีการจำกัดเวลาแบบอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งก่อนที่มันจะเอาออกไปจากช็อป ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆจะต้องทำการล็อกอินผ่าน Epic Launcher ใน PC เท่านั้นนะคะ ใน PC เท่านั้น ไม่สามารถ รับได้ในแพลตฟอร์มอื่นนะคะ ก็เปิด Epic Launcher Login Fortnite แล้วก็เข้ามาที่ร้านค้า มาที่ Limited Time จากนั้นก็กดเลื่อนมาที่ตัวนี้นะคะ Street Shadows Challenge Pack นะคะ จะเห็นว่าราคามันคือ 0.00 นะคะ ก็คือฟรีนั่นเอง กดไปเลย พอมาหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ กด purchase ได้เลย แต่ว่าฉันจะต้องบอกว่าอันนี้เนี่ย เวลามันมีจำกัดนะคะ จะสามารถทำได้ภายในต้องล็อกอินก่อนวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสะดวกตอนนี้ก็ให้ล็อกอินแล้วก็กดมาซื้อไว้ก่อนได้เลย เวลาที่มาที่หน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ก็กด purchase นะคะ ก็จะเห็นว่า 0 บาทนะคะ กด purchase ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาที่เหมือนกับหน้าจ่ายเงินรอแป๊บนึงนะคะ มันก็จะหมุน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  โอเค มันบอกว่าขอบคุณนะ แล้วก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นของเราแล้วนะคะ นี่เท่ไหม แต่ยังไม่จบนะคะ เราซื้อแล้วก็จริง แต่เราจะได้ของก็ต่อเมื่อเราไปทำ quest จนจบค่ะ แล้ว quest ของมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็มาที่หน้าล็อบบี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ New Quest ก็จะเห็นว่ามันมีภารกิจขึ้นมาให้เราทำเต็มเลย อันแรกนี้นะคะ Complete Ruby Shadow Quest อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำ Quest ของ Ruby Shadows ครบ 3 อันเนี่ย ก็จะ ทำให้เราได้สกินไปเลย อันที่ 2 นะคะ อันนี้ Deal Damage to Opponents ก็คือการทำ damage ใส่ศัตรูนั่นเอง จะต้องทำทั้งหมด 1,000 หน่วย แล้วก็อันนี้ Outlast Opponents อันนี้ 0/500 ก็คือเราจะต้อง เอาชีวิตรอดให้ได้นานกว่าศัตรูเนี่ยจำนวนทั้งหมด 500 คนค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เราไปเล่นตาหนึ่งสมมุติว่าเพื่อนๆไปเล่นแบบเต็ม100คนเลยนะคะ แล้วก็ไปเล่นโซโล่ แล้วถ้าเกิดว่าได้ที่1เนี่ย ก็เท่ากับว่าจะ Outlast Opponent เนี่ยไปได้ 99 คนนั่นเองค่ะ ก็คือว่า ทุกๆศัตรูที่ตายไปก่อนหน้าเรา1คนเนี่ยนะคะ ก็จะนับอันนี้ให้1หน่วยนั่นเอง และอันสุดท้าย Play with friends นะคะ ข้อนี้เราจะต้องไปทำการเล่นกับเพื่อนนะคะ เล่นกับเพื่อนจำนวนทั้งหมด 5 ตา เมื่อเล่นครบ 5 ตาแล้วก็จะได้ของไปทีละอย่าง และถ้าเกิดว่าทำครบ 3 อันนี้นะคะ ก็จะได้เจ้าสกิน Ruby Shadow แบบฟรีๆนั่นเอง ดังนั้นก็รีบๆมาทำ quest แล้วก็รีบๆรับ skin มานะคะ ก่อนที่มันจะหมดเวลา นานแล้วนะคะที่ Fortnite ไม่ได้แบบแจก skin ครั้งล่าสุดที่แจก skin ก็คือตอนคริสต์มาสนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ ดังนั้นก็รีบทำรีบรับ skin ไปนะคะ ตัวนี้สวยมากด้วย สวยมากจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะทรายก็อยากจะขอให้เพื่อนๆมาช่วยใส่ Support a Creator ให้ทรายนะคะ ก็ไปที่ Item Shop เหมือนเดิมนะคะ พอมาที่หน้านี้แล้วก็กดที่ Support a Creator แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กด Accept ค่ะ พอกดแล้วนะคะ ทางขวาล่างมันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่นั่นเอง ก็เพื่อนๆซื้อของใช่ไหมคะทรายก็ได้ค่าขนม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money นะคะ ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลย ก็อย่าลืมติดตามทรายกันไปนานๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ แล้วก็ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ โอเคทรายไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ